ปลาไม้นี่ครับพี่น้อง ไม้เดียว
จัดใหม่
นั่นจัดไป
นี่ตัวคือกัน
ทางหนังกำลังยำหมกครับ กินข้าวเผาปลาพี่น้อง อีกไม้นึงครับพี่น้อง มาลงคายหาปลากันครับใส่มองหาปลา
มันเนี่ยนะ
มันมันจะ โบกสองโบกจะตั้งสองตั้งเลยนะ หัวหน้ากำลังลงครับพี่น้องกำลังกางมอง ตามมาด้วยทีมงานพี่บุญรอดครับ ตามไป หัวหน้าเพิ่นกำลัง ไล่ป่าพี่น้อง กางมองไว้เนาะหาเส้น อะไรยังหัวหน้า อะไรล่ะจับดิจับดิ ได้ไหม โอ้โหหนวดกระโดดออกไปนั่นน่ะหัวหน้า
ตัวเล็กเลยล่ะ
ตัวเล็กก็โยนมาเลยอ้าวหัวหน้าเพิ่นจับป่าโยนมาแล้วครับสองตัว
อุ้ยได้ตัวหนึ่งนะ
อ้าวหมาอีกแล้วหมาอีกแล้ว เฮ้ยหาคอเลย โอ้โห ไม่ต้องลงโอ้ไม่ต้องง้อไข่แล้วเนี่ยหัวหน้างมมาโลด คนได้
ปลามือเปล่าแล้วครับ
มาสองตัว มันปลาเล็กมันไม่ค่อยจะออกเนาะ มันอยู่ตามตลิ่งเนี่ย พอได้อยู่
ได้อีกตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
ได้โอ้โหมือแม่นเลยวะ น่ะโอ้เก่ง ขยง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 
ปลามือเปล่าอีกแล้ว
จับปลามือเปล่าอีกแล้วหัวหน้า โอ้โหคือมันเลยวะ
นี่มีตัวใหญ่นะ
ผมบอกว่าจับแต่ที่แรกว่าจะได้หลายแล้วป่านนี้
นี่ได้ติดเนี่ยสิ
ยังว่าเดี๋ยวรอหัวหน้าเก็บอยู่นี่มันติดอยู่
ลองดึงโซนนี่ยังว่าเนี่ย
เนี่ยสูตรหัวหน้าจะได้กินย้อนสูตรหัวหน้านะมั้งพุ่นทั้งหลังพุ่นโอ้สามพุ่นน่ะ
สองตัว ตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวโอ้
สี่พุ่นน่ะ
ไปก็ถูกใจแล้ว
เอามาแล้วเว้ย โอ้โอ้ส่วนส่วนส่วน ส่วนพี่น้องส่วน
ลงแล้วลงแล้ว
อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ เต่าอ่ะ เต่าหรืออึ่ง คางคก
กัดคอก กัดคอกน่าจะมาติดตะขาบ
คางคกทำไมไม่ขึ้นวอวะ
แล้วตรงนี้ก็ติด
เอาแล้วมีที่ใส่ปะ
ได้สามตีเลยเซ็ง
โอ้โหหัวหน้าเพียบเลยเนี่ย เอาหัวหน้า เอาปลาแงง โอ้ติดแล้วติดตีแล้วพี่น้อง เอาพอได้กินอยู่ห้องวันนี้ นั่น ได้ปิ้งอยู่มีได้ปิ้งอยู่ อ๋อจะได้ปิ้งนี่แหละห้องวันนี้
นี่เอาตัว5 เซนนะ
นั่น
ก็ต้องมี
ไม่ใช่พี่จ่อยลงอยู่แล้ว น่ะพี่จ่อยลงฝั่งโน้นน่ะ พี่จ่อยก็ติดแล้วมั้งน่ะ
พี่เก่งไปด้วยเลยบอก
พี่เก่งไปเอาปลาช่วยพี่จ่อย พอได้ปิ้งเที่ยงอยู่
เนี่ย
พอได้อยู่พี่น้องสองสามบาทนี่
สองสาม
ถ้าเป็นจังซี่ก็สิบ่เมื่อยปานใดแน่เนาะ
แต่มันบ่ติดก็เมื่อยแล้ว
อัน เลาะคลองสองสามคลองพี่น้องเมื่อยหลาย ป่าบ่ติดมันมีกำลังใจ มาเห็นป่าสี่ห้าตัวก็มีแห้งใจแล้ว
อืม
บ่ติดหลายนั่นน่ะตัวหนึ่งโอ้พูดอ่ะหัวหน้า
แล้ว
เอาไอ้ภาคเลยบัดนี้ สูตรไผกับสูตรไผเด้อบัดนี้สูตรหัวหน้าเนี่ยเอาที่เดียวเลยบัดนี้พอกินละ
เนี่ย
พูดอ่ะ
ตัวหนึ่ง
อยากลงน้ำทายน้ำเด้อบัดนี้
มองเดียวสี่ห้าตัวแล้ว
ได้เรื่อยๆ นั่นติดละสองสามโอ้
ปลาคอ
ปลาข้อบ่เอาปลาข้อก้อนหัวน่ะ
ปลาคอเห็นเลยตอนนี้
ส่วนมันขาบบ่ฮะ
เนี่ยปลาคอใส่กันนั่นน่ะ
อย่าปล่อยเด้อ หายากเด้อปลาคอ
ปลาคอหน่อย
แต่ว่าข้องนี่ผมว่าปลาข้อปลาโดดหลายเด้ แต่มันบ่ใครได้หรอกนะบ่ใครอยู่เนาะ คันบ่ขาบเอาเหลือตัวหนึ่งดิโอ้ตัวงามอยู่ดิผมว่า
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ปลายังปลาอีจอกบ่
อืม ไปก่อนเลย
กำลังงามดีผมว่าหาเส้นเนาะ
ท่ออะไรก็ได้แล้ว
ท่อหลายบ่ได้เนาะหัวหน้าว่า
ต้องจะพอได้
มันท่อได้แต่ว่าถอยบ่ได้ว่าซั่นว่า ที่จังให้เฮ็ดงานนี่เนาะ ท่อได้ถอยบ่ได้ว่าซั่นหากินกันเลย
ปลายังหอกจอกจอก
ปลากระจอกผมว่าของแต่ปลากระจอกแหละ พอได้กินอยู่ปลาน้อยครับ ปลาน้อยกับยาเฮาแต่ว่ามันได้ มื้อนี้เอาได้ครับพี่น้อง <laughs> ว่ามันตัวปลาครับพอใจเลยมื้อนี้ เลือกหลายบ่ได้กินครับ นั่นนะครับนาหัวหน้า ด้านหน้าหัวหน้านะครับนั่นแหละ พอได้ปลดพี่น้อง พอได้ปลดพอได้ตัวเจ้าของพอมีแห้งใจ พอหันทอแล้วจะพักกันกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ทรงคือสิบ่ได้ปลาว่าซั่น หัวหน้าเพิ่นคิดสูตรมาใหม่ครับใส่เลยปล่อยข้างนึงครับ ปล่อยไปตามน้ำไหลเลยครับ ที่มองให้มันอิสระครับพี่น้องให้มันลงพื้นเนาะ พอมันลงพื้นแล้วปลามันแล่นน้ำพื้นครับอากาศร้อนจักหน่อยเนาะแดดร้อนจักหน่อยมันก็ ส่วนมากปลาที่แล่นตามพื้นนะครับ โอ้ได้หลายเติบ ได้หลายก้อน เอาขึ้นเลยบ่ ปลาไหม ปลานะ เอาปลาไปเทก่อนเนาะ เอามาต้มกินเนาะ ปลาไม้นี่ครับพี่น้อง ไม้เดียว โอ้ เอาปลาน้อยนะห้องมือนี่ปลาใหญ่บ่ค่อยได้ โอ้ได้หลายเติบ ได้หลายเติบพี่น้อง โอ้มัน กินข้าวปลาพี่น้องย่างปลา เผาปลาอยู่ ทางนั้นกำลังยำหมกหุ่งครับ เฮ็ดตำหุ่งกินกับเผาปลา ข้าวเผาปลาพี่น้อง พ่อใหญ่จอยกำลังเผาปลาครับ
จับไป
งามเลย สุกงามเลย
เนาะ ได้ปลาแรดสองตัว
สองตัว อันนี้ก็ได้แล้วบ่ ย่างอีกวะ โทรวิดีโอคอลมาเลย
น้ำลายไหลแล้ว
ใส่มาให้จอยก่อน ส้มตำ ส้มตำ ปลาร้าสับ
แซ่บไหม
น่ะ จัดไป ปิ้งไก่ก็มีหวาน
กินข้าวปลาวันนี้
มา
ติดอยู่ปลาด้วย
เอา
มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ปลารวมเฮาได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็จะได้แบ่งกันไปกินครับ ไปห้าหกคนเนาะ ก็จะแบ่งกันผู้ละสองสามตัวครับพี่น้อง พอได้กินกัน คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับพี่น้อง จบคลิปแค่นี้เนาะ สวัสดีครับ พบกันคลิปใหม่ครับ